สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา อัปเดตตัวโปรแกรมนะครับ แล้วก็สอนวิธีใช้งาน เบื้องต้นนะครับ สำหรับ คนที่ มีตัวเก่าอยู่ให้เปิดตัวเก่าขึ้นมานะครับ โปรแกรมจะแจ้งว่าพบการอัปเดตนะครับให้เรากดตกลงนะครับ แล้วก็เลือกตำแหน่งที่ว่าเราจะเซฟไฟล์นะครับ ผมเลือกเซฟไว้ตรงหน้าจอแล้วกันจะได้ง่ายๆแล้วก็รอมันดาวน์โหลดเสร็จสิ้น ก็คือแบบนี้ให้กดตกลงนะครับ นี่คือไฟล์ mod ตัวใหม่นะครับให้เราเอามาลงทับตัวเดิมก็ได้ตัวเดิมมันปิดไปแล้วเราก็ลากจากข้างในมาวางไว้ข้างนอก แทนที่ใช่ครับอันนี้เราแทนที่เลย อันนี้ก็จะเป็น mod ตัวใหม่นะครับเป็นตัวติดตั้ง mod ก่อนเริ่มใช้รบกวนทุกท่านเช็คตรงนี้นะครับว่า เป็นโฟลเดอร์ที่ถูกต้องไหมเพราะบางคนมัน ไม่ถูก เพราะโค้ดมันอาจจะ error หรืออะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ก่อนใช้รบกวนเช็คว่ามันถูกไหมถ้ามันไม่ถูกให้ กดเลือก โฟลเดอร์นะครับ Dota 2 Beta นะครับเลือกด้วยตนเองเลย สำหรับคนที่เบื้องต้นที่เปิดมาปุ๊บ เราจะยังเลือก mod ไม่ได้นะครับเราต้องเลือกภาษาก่อน ผมเลือกภาษาอังกฤษกดตกลง จากนั้น ผมจะไม่ลง mod ผมจะเอาแต่เสียง ล็อบบี้ ผมจะเอาแต่เสียงล็อบบี้ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ ติดตั้งสำเร็จ กดเริ่มเกม
Ay. Why you calling at 11:30 when you only wanna do me dirty? But I hit right back 'cause you got that,
อันนี้ เพลงก็จะติดนะครับ เพลงล็อบบี้ที่เราเลือกกันเมื่อ
yeah.
กี้
Why you always wanna act like lovers, but you never wanna be each other's?
ส่วนเสียงอย่างอื่นก็จะ เป็นเหมือนเดิมนะ ครับ ไม่ได้เปลี่ยน
I said don't look back, but I go right back and all of a sudden I'm hypnotized.
Prepare for battle. Dire's middle barracks. Your ancient is under attack.
You're the one that I can't deny. Every time that I say I'm gonna walk
อันนี้สำหรับ
away, you turn me on
เบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากได้มอดแต่อยากได้แค่เสียง
round.
background เสียงตอนเข้าเกมนะครับ เลือกตามนี้ได้เลย
Make me want you, turn me on like a light switch when you're moving your
สำหรับ วิธีเช็คว่า โฟลเดอร์เกมที่เราติดตั้งอยู่มันถูกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีเช็คให้ ก่อนอื่นให้เราเปิด Steam ขึ้นมานะครับ แล้วกดตรงเกม เลือกคลิกขวาที่เกม Dota 2 นะครับ กดคุณสมบัติ แล้วก็เลือกหัวข้อนี่นะครับ ไฟล์ภายในเครื่องนะครับ แล้วกดเปิดหา แล้วกดดูตรงนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นว่า เกมมันติดตั้งอยู่ตรงไหน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณครับ